สวัสดีครับ ในคลิปนี้แอดมินจะแนะนำวิธีเพาะเมล็ดนะครับแม้ว่าจะนำเสนอไปหลายครั้งแต่มันก็ไม่ชัดเจนนะมีท่านผู้ชมถามมาเรื่อยนะครับ ก็เดี๋ยวแอดมินทำให้ดูเลยครับง่ายๆ นี่แอดมินให้ดูนะครับนี่คือเมล็ดอินทผลัมนะครับที่เราจะเอามาเพาะเพื่อนำไปปลูกเพื่อประดับหรือรับประทานผลสำหรับลุ้นรสชาติแล้วก็ ลุ้นเพศครับเพราะมันยังไม่ทราบว่าเม็ดไหนตัวผู้ตัวเมียนะครับต้องไปปลูกรอมันแสดงเพศอย่างเดียวครับออกดอกเราถึงจะทราบได้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะสรุปเนื้อหาก่อนนะครับ เมล็ดอินทผลัมวิธีเพาะง่ายมากคือ ถ้าเป็นเมล็ดแก่นะครับ นำมาล้างด้วยน้ำยาล้างจานนะ แล้วก็แช่น้ำไว้สัก3วัน นะเปลี่ยนน้ำทุกวันเพราะมันแก่นะครับ พอเม็ดมันเต่งตึง ค่อยเอามาเพาะในทรายนะครับหรือดินปลูกก็ได้ สำหรับเมล็ดสดนะครับรสชาติอร่อยถูกใจนะครับก็ทานเสร็จแล้วก็ล้างด้วยน้ำยาล้างจานแล้วนำไปเพาะได้เลยครับ จบเนื้อหาครับ ครับสำหรับ การเลือกเมล็ดพันธุ์นะครับเราก็เน้นเมล็ดพันธุ์ที่ทราบแหล่งที่มารสชาติของผลสดหรือว่าทานผลสุกแบบไหนนะครับแล้วก็ถ้าได้แหล่งที่มาของเกสรพ่อพันธุ์ที่ใช้ผสมต้นนั้นนะครับก็จะดีมากเลยครับ ก็แนะนำว่า ถ้าเป็นต้นทานผลสดที่ใช้พันธุ์ประดับมาผสมไม่ควรนำมาปลูกนะครับเกสรตัวผู้พันธุ์ประดับมาผสม นั้นไม่ควรนำมาปลูกเพราะว่ามันจะกลายพันธุ์ไปไกลมากนะครับ ถ้าเรารู้แหล่งพ่อพันธุ์นะครับแหล่งแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ชิมแล้วอร่อยก็มาเพาะได้เลยครับคือถ้าพอใจแบบไหนก็เอาแบบนั้นฮะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเพาะออกมาแล้วนะครับต้นจะอร่อยไม่อร่อยนะครับก็เดาไม่ได้เลยครับ ต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งอ้าวเพื่อความรู้นะครับเอาขั้นตอนการเพาะก็พอเมล็ดเก่าเก็บ นะครับน้ำยาล้างจานใส่ไปเลยครับ ชุบชุบชุบเดี๋ยวมีราปนนะเอาคลุกคลุกไปเลยแอดมินชอบแบบนี้นะครับ ล้างทำความสะอาดนะเก่าเก็บราเยอะ แล้วก็เติมน้ำครับ นะล้างฮะ ล้างเอาเปลือกนอกออกนะครับ เปลือกที่หุ้มเมล็ดมาเนี่ยออกให้หมด นะ ล้างเสร็จนะครับก็เอามาแช่ในน้ำสะอาดนะครับ แช่ไปนะครับเปลี่ยนน้ำทุกวันเปลี่ยนน้ำทุกวัน แช่2วันแรกนะครับเนื้อมันก็จะกลับคืนมามีสภาพดูดน้ำเข้ามาเนื้อผิวเต่งตึงแช่3วันก็พอนะครับ3วันผ่านไปไวเหมือนพูดเล่นนะฮะ <laughs> ดูเนื้อเม็ดมันนะฮะมันก็จะ นี่ครับ เต่งตึงเต่งตึงขึ้นมาเอาไปเพาะได้เลยครับ การเพาะนะครับแอดมินใช้ทรายหยาบนะฮะ หรือถ้าเอาแบบสวยงามสุดก็ หินภูเขาไฟครับ ใช้ขวด PE ใสก็ได้หรือจะใช้ถ้วยนี้ก็สะดวกดีครับ แบบนี้ฮะ ถ้วยกาแฟที่เรารับประทานแล้วนะครับเอากลับมาบ้านนะครับก็ เจาะตรงนี้ฮะ เจาะ 3-4 รูใช้สกรูเจาะง่ายๆนะครับ แค่ให้อากาศถ่ายเทด้านล่าง 3 4 แถมให้อีกรูหนึ่งไม่นะฮะเรียบร้อยครับ ถ้าเป็นขวดแบบนี้นะครับเทียบเท่ากับกระบอกตอร์ปิโดของต้นเพาะเนื้อเยื่อนะเห็นไหมใกล้เคียงประหยัดเพาะได้เลยครับ ทำเหมือนกันครับเจาะ ก่อน 1 2 3 4 5 รู แอดมินว่าขวดนี้พอจะหาได้มากสุดครับวัด20 เซนนะครับมาเลยฮะ20 เซน ตัดครับตรงนี้ เติมทรายหยาบลงไปผสมทรายละเอียดด้วยก็ได้นะครับ นะถ้าไม่มีทรายหยาบก็ทรายก่อสร้างนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเอาละเอาเม็ดที่แช่น้ำแล้วหรือเมล็ดสดครับ ใส่ลงไปเลยครับโอ้โหถ้วยล้ม เอาใหม่นะครับ ใส่ลงไปเลยครับเอาด้านที่เป็น เนี่ยนะฮะ ตะแคงข้างนะครับท่านผู้ชมครับตะแคงข้าง นะตะแคงข้างนอนแบบนี้นอนลงไปเลยจ้า แอดมินชอบแพ็คคู่นะครับให้เผชิญหน้าเข้าหากันแบบนี้ ใส่เข้าไปเลย นี่ฮะ จะใส่กี่เม็ดก็แล้วแต่ชอบนะครับใส่เข้าไปเลย กลบ แค่นี้พอนะครับ อันนี้ฝาปิดถ้วยนะครับก็เอาวางทับไปอย่างนี้นะครับปั๊บ เวลารดน้ำนะครับก็รดไปได้เลย เทใส่บนถ้วยเนี่ยบนฝาเนี่ย เรียบร้อยครับ แบบนี้น้ำไหลผ่านดีนะฮะที่เป็นแบบขวดก็ทำแบบเดียวกันครับใส่ลงไปเลย นี่ แอดมินชอบ ใส่2 เม็ดนะครับเอาไว้ประดับหรือทำ แจกันสวยดีครับไม่ใช่แจกันครับประดับครับ อันนี้เปิดฝา รดน้ำครับ จะไปในรูนะฮะ สำหรับคนที่เพาะ 3 4 5 เม็ดนะครับไม่อยากรดน้ำบ่อยก็เอาน้ำใส่ไปในถ้วยอีกถ้วยหนึ่งนะครับตัด แบบนี้นะฮะแล้วก็เอาสวมเข้าไป เวลาที่เรารดน้ำนะครับมันจะได้เข้าไปในนี้แล้วมันก็จะไหลเวียนครับขึ้นมาบนก็เจอฝานั้นต้นอินทผลัมในนี้นะครับ เม็ดเนี่ยมันก็จะได้ เฉพาะไอน้ำนะครับเจริญเติบโตได้ดีไม่ต้องแช่น้ำครับโลกใบเล็กของอินทผลัมจะใช้ดินถุงปลูกก็ง่ายนะครับแต่ถ้าใครใช้ดินถุงพวกนี้นะครับอย่าไปรดน้ำบ่อยนะครับ เดี๋ยวมันเน่าครับ20 วันผ่านไป21 วันนะครับมันก็จะงอกแบบนี้ฮะ เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวแอดมินเทออกมาเลยแล้วกัน อันนี้เป็นต้นสาธิตนะฮะ เย้ย คลิปนี้อยู่น่าจะเกิน7 นาทีนะ อันนี้เป็นอัดวานะครับ ผลอายุ60 วันนะครับ คือช่อมันแก่นะฮะมันติดเชื้อราไม่ใช่แก่แล้วมันก็ตายนะแอดมินมีผลเดียวติดต้นนะฮะ <laughs> โอ้ดูสีของเธอแล้วน่าจะได้ พันธุ์ดีอันนี้เป็นบาฮีนะฮะ นี่ครับ ก็เอาไปลงปลูกได้เลยครับแต่คุณภาพที่ดีนะครับก็ควรจะลงปลูกเมื่อหน้าฝนนะครับหน้าฝนเลี้ยงต้นขนาดนี้นะครับ 4 ถึง 7 เดือนนะฮะ ต้นอัดวาเดี๋ยวแอดมินจะอนุบาลต่อ พิธีพิถันมากนะครับต้นอ่อนแอ ต้นอ่อนแอ แล้วแอดมินก็กลับฝาสำหรับต้นอ่อนแอเพื่อให้เกิดโดมนะฮะ โดมแบบนี้ครับป้องกันลมกระโชกและแสงแดดที่แห้งผากเพราะต้นมันอ่อนแอมากนะครับต้นคลอดก่อนกำหนด ครับฝนมาแล้วเดี๋ยว อีกต้นหนึ่งนะครับแอดมินจะปลูกนะครับใช้ดินปลูกถุงทั่วไปนะครับหลังจากที่มันงอกขึ้นมาเป็นต้นแล้วมันพอที่จะรับประทานอาหารแข็งได้แล้วครับกินอาหารแข็งได้อย่าเป็นแต่เด็กอีกต่อไปต้องกินอาหารแข็งนะครับเจ้าจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไป ถ้าเป็นแต่เด็กก็ไม่โตนะฮะกินอาหารแข็งบ้างชีวิต <laughs> เกิดมากินแต่น้ำนมมันไม่โตนะฮะ อ้วนเอาอ้วนเอาจะไม่แข็งแรงใส่ลงไป ใส่เลยครับ ทรายผสมดินปลูกก็ได้ ง่ายดี เอาไว้ตรงกลางนะฮะตรงกลางรากจะช้ำ ประมาณนี้ ได้เลย จะให้รากช้ำทนุถนอม นะ ให้กินอาหารแข็งบ้างค่อยๆแข็งขึ้นไปเรื่อยแข็งขึ้นไปเรื่อย จนกว่าต้นโตแข็งแรงนะครับ เรียบร้อยครับ 3 เดือนผ่านไปไวเหมือนไฮเปอร์ลูป แต่งกิ่งพวกใบแห้งราสนิมใบแห้งใบเก่าตัดออกแต่งไปเรื่อย ชีวิตจะต้องได้รับการตกแต่งไปเรื่อยจนวันตายวันตาย <laughs> ตั้งแต่เมล็ดแบบนี้จนเป็นต้นแบบนี้ เป็นต้นแบบนี้ เป็นต้นแบบนี้ โตขึ้นโตขึ้นเพราะว่าได้รับอาหารแข็งครบถ้วนสมบูรณ์ครับ ตอนเป็นต้นเล็กๆเนี่ยฮะประคบประหงมอย่าให้อาหารแข็งนะครับให้อาหารแข็งแล้วมันตายอย่าไปให้ปุ๋ยให้อะไรเลิกเลยฮะอย่าให้เลยครับ มันต้องออร์แกนิกครับเติบโตอย่างธรรมชาตินะครับ ไปให้อาหารแข็งต้นเล็กๆเนี่ยมันตายนะครับมันเดือดร้อนเนี่ยฮะ สิ่งที่เหมาะสำหรับผู้ใหญ่นะครับเอามาให้มันไม่ได้มันไม่พร้อมที่จะรับ ต้องให้อาหารอ่อนนะครับ ให้กินแต่น้ำและสารละลายบางๆ ไนโตรเจนอ่อนๆจากธรรมชาติเหมือนน้ำฝนตอนนี้ครับ พอลงดินก็เริ่มให้ของแข็งของแข็ง เกลือแร่ต่างๆก็ใส่เข้าไปก็ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่ทีละน้อยนะอย่าใส่เยอะ โตแล้วต้องกินอาหารแข็งเพื่อการเตรียมการออกผล ให้การบำรุงบ้างตามสภาพความเสื่อมโทรมของต้น ถ้าปลูกลงดินมันจะได้เผชิญโลกนะครับ ดูดอาหารแข็งได้มากกว่าเผชิญแดดได้มากกว่าสังเคราะห์แสงได้มากกว่า ต้องได้แสงนะครับ ชีวิตอย่าขาดความสว่าง ขาดแสงสว่างไม่ได้อยู่แต่ในความมืดมันอ่อนปวกเปียก ต้องเจอแสงครับ กินอาหารแข็งบ้าง เจอแสงที่เพียงพอบ้าง ได้น้ำดีๆน้ำนี่ขาดไม่ได้นะครับ ทุกวันนี้รอน้ำฝนตามธรรมชาติเนี่ยไม่ได้นะครับ ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ถ้ามาก็มาแบบนี้ปล่อยๆต้องสร้างแหล่งน้ำครับแล้วก็รักษาป่า รักษาป่าเพื่อให้ฝนมาตามฤดูกาลแหล่งต้นน้ำแหล่งกลางน้ำแหล่งปลายน้ำทุกที่ต้องมีต้นไม้ครับมีต้นไม้ ถ้ามีน้ำก็มีอาหารครับ ท้องไร่ท้องนาจะมีอาหารเมื่อมีน้ำ ปัญหาความแห้งแล้งนะครับเป็นปัญหาของการขาดแคลนอาหาร ที่เหลือนั้นเป็นสงครามครับ รักษาธรรมชาติ ให้คงเหลือไว้นะครับ พืชพันธุ์ต่างๆ เลิกสร้างสงคราม ชีวิตจะงดงามเบิกบานใจ แค่สู้กับโควิด-19 นี้ก็จะแย่อยู่แล้วครับ สร้างสงครามเนี่ย ประชาชนอดอยากครับ โลกนี้มันควรจะเป็นโลกแห่งความสุข พระเจ้าสร้างโลกนี้ให้เราครอบครองดูแล ควรดูแลให้มันดี ตามในปฐมกาลนะครับ ในไบเบิลเนี่ยบอกว่าพระเจ้าสร้างให้อาดามเอวาครอบครองนะครับ แต่ภายหลังภัยร้ายก็เกิดขึ้นเมื่อเชื่อฟังสิ่งชั่วร้าย เชื่อฟังมารนะครับ การล้มตายการฆ่าฟันกันก็เกิดขึ้น รากเหง้าแห่งความโลภความอิจฉา รากเหง้าแห่งความโลภความอิจฉาเนี่ย ทำให้สังคมเสื่อมเสียนะฮะ ความโลภและความอิจฉานำไปสู่สงครามครับ แม้ว่าเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์มากมายเนี่ย เรียนมาหลายรุ่นแล้ว มหาลัยดังๆก็เรียนกันหมดแล้ว สิ่งที่จะชี้นำไปสู่ความสงบนะฮะ คุณต้องยอม ทำสิ่งที่สวนทางกับคนรุ่นเก่าทำมา คนถือดาบไม่เคยสร้างสันติ ปรมาณู ก็ไม่ได้สร้างสันติ ในทุกวันนี้โลกค่อนข้างสงบ เมื่อโลกค่อนข้างสงบก็ควร ขยายพื้นฐานแห่งความสงบออกไป ให้เกิดชีวิตชีวา ให้เกิดอาหาร ให้เกิดความสงบสุข คนโลภก็พยายามกอบโกยทุกอย่างเข้าหาตัวเอง ก็อาจจะแบ่งปันเล็กๆน้อยๆ แต่เขาก็ยังกอบโกยทั้งหมด ถ้าสังคมเต็มไปด้วยคนโลภ ภาพของความทารุณก็จะเกิดให้เห็นเป็นระยะระยะ ชีวิตสั้นครับ เหลือเวลาอีกไม่นานแล้ว อะไรที่ดีๆนะครับก็ทำนะฮะ อะไรที่มันดีๆก็ทำเนี่ยสร้างความสุขให้กับตัวเองก่อนนะครับ ไม่ใช่การสัมมาเลเทเมาละลานไปเรื่อย แต่เป็นความสุขใจอะฮะ สร้างสุขให้ตนเอง สร้างสุขให้คนอื่น แม้ว่าโลกนี้ไม่อาจ นำสันติสุขที่ยั่งยืนมาถึงได้นะครับ แต่ในช่วงเวลาที่เรามีชีวิตอยู่ เราก็สามารถพยายาม สร้าง ความสงบสุขขึ้นมาได้ ในช่วงชีวิตหนึ่ง มันเป็นอย่างนี้ตลอดประวัติศาสตร์ครับ มันอยู่ที่ความรักในการให้ในการแบ่งปัน ถ้าไม่โลภและขี้อิจฉา มันจะช่วยยุติ รากเหง้าแห่งความทารุณครับ ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ